โอ้ยพี่น้องเอ้ยเก็บบ่หวาดบ่ไหวอีหลีพุ่นน่ะ Down there much much and big there. Go take my plastic bag หน่อย They're not full นะ I want to put more. อันนี้เป็นคลิปใหม่เด้อพี่น้องเด้อเป็นคลิปใหม่นะจ๊ะสาวกาฬสินธุ์ค่ะ ข้าจะโซ่เห็ดลืมบอกพี่น้อง สวัสดีอีกรอบเด้อจ้ะพี่น้อง สวัสดีกันดูๆเลยเฮา <laughs> โอ้ตายเห็ดแม่ พ่อใหญ่ก็สะอ่อนบอกไปเอาถุงก็ข้าไปเก็บอยู่คือกันแล้วก็จากสะอ่อนนะจ๊ะหลาย มันใหญ่อวบงามพร้อม มันเป็นอัน เขาเอิ้นหยังมอดนะ ถ้ามันเป็นมอดมันก็สิงามนะพี่น้อง พี่น่ะเห็นบ่ ตาย เฮ็ดหลายแท้ไป เก็บบ่หวาดบ่ไหว พี่น้อง เห็นบ่ แล้วก็เริ่มขี้มูกมาแล้วพี่น้องเอ้ยบัดมาแล้วบัด หนาวเนาะค่ะ ตอนออกมาน่ะ-1ตอนนี้มันก็จะเพิ่มขึ้นแล้วล่ะเพราะว่ามันนั่น มันก็สิลดเพิ่มแล้วล่ะ มันจะค่ำแล้ว เพราะว่าถ้าค่ำมันก็สิอยากหนาวกว่าเก่า เห็นบ่ เห็ดน้ำแข็งเห็ดน้ำแข็ง อู้ดอกอวบๆงามๆจ้ะ มันแข็งมันเลยเต็มไวพี่น้อง คันมันบ่เป็นน้ำแข็งมันสินานเต็มอยู่ดอก เห็นบ่ จ้ะ เต็มอีกแล้ว เต็มอีกแล้ว เฮ็ดจั่งใดดี บ่ทันอยากเมืออยู่เด้ อยากเก็บอีกอยู่ ขึ้นน่ะ ขึ้นน่ะ เห็นบ่ โอ้ย น่ะ เฮ้ย ขึ้นน่ะ อเล้ง เอาพลาสติกมา Give me. ขึ้นน่ะ มีแต่ดอกใหญ่ๆ ขึ้นน่ะ ขึ้นน่ะ เห็นบ่ แหน่ They look same but not kantarell.
Can pick more, little bit more ได้ไหม Two can. Yeah, two can, then we go เลย I promise. Because there I want you go walk over there, darling. Darling, I want you walk over there. Many, many. If you take two can, then you can take me coffee also. Because soon ก็ dark แล้ว we ก็ go home แล้ว I cannot pick no more แล้ว I know. พี่น้อง พ่อใหญ่เอาอันเห็ดไปเก็บอีกแล้ว ข่อยบอกว่าข่อยขออีกสองถัง ที่แรกว่าหมดเต็มนี่สิเมือ มันหลาย บ่อยากเมือเนาะจ้ะพี่น้อง วันนี้เฮาสิใส่ถุงนี่รอพ่อใหญ่ไปก่อน ยัดใส่ถุงนี่แหละ เออ เดี๋ยวพ่อใหญ่มา เฮาจังอัน <laughs> พี่น้องก็เบิ่งซอยข่อยแหน่ เห็ดก็หลายอีหลีอีหลอ อันนี้เป็นคลิปใหม่แล้วล่ะ แต่ว่าหันใส่ถุงเก่า หันแหย่ลงไปนำกันกับอันถุงอันนี้เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าซ้ำพ่อใหญ่เอาคุมา เฮาก็บ่อยากนั่งอยู่ซื่อๆ เสียเวลาข่อย อันนี้แฮงมาถืกน้ำแข็ง เก็บใส่อีกบัดนี้ แฮงได้หน่อยกว่าเก่า น้ำแข็งละลายลงก็สิได้หน่อยกว่าเก่า แต่ว่าเห็ดอันนี้ถืกน้ำแล้วจังซี่ คันเฮาไปตากมันดำเด้อพี่น้องเด้อ มันดำตัว โอ้ย เบิ่งนี่ อุ้ย อุ้ย สิง่าย ง่ายอันนี้ขึ้น อุ้ย พ่อใหญ่ว่าเธอบ่เย็นมือบ่ เธอคือบ่ใส่ถุงมือแน่ แล้วถามข่อย ข่อยเย็นอยู่ ข่อยหันอดเอา เฮาสวัสดีกันไปพี่น้อง สวัสดีเด้อจ้าเด้อ ท่านข่อยลืม บางทีข่อยก็ลืมเด้ ต้นคลิปท้ายคลิปข่อยก็ลืมอยู่เด้ เพราะว่ามันนั่น <laughs> เนาะ โอ้ย ป่าแถวนี้เป็นของข่อยผู้เดียวเด้อพี่น้องเอ้ย เทิงคันตะแล่นเทิงอันนี้ เป็นป่าของข่อยคนเดียว ข่อยสัมปทาน <laughs> เว้าไป ข่อยสัมปทานคนเดียว ชวนไผมาเขาเจ้าก็บ่อยากมา พุ้นน่ะ เห็นบ่ เฮ้ย พี่น้องพุ้นน่ะ ดอกงามกระดักกระดอ ถืกน้ำแข็งก่อน พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เยอะเกิน เห็นบ่ มีแต่อันเดียวพุ้นน่ะ เฮ้ย หม่องที่ว่าสิพาลงไปตอนพ่อใหญ่เอาคุมา ก็บ่ทันพาไปอยู่ ปวดแฮง พุ้นน่ะ เห็นบ่ ดอกเห็ด เห็นน่ะ โอ้ย เห็นช็อตบ่ดีว่ะ มันหมุนแหม อ้าว ถ้าตั้งไว้จั่งซี้มันหมุนไปของมันเองแหม ข่อยเฮ็ดบ่เป็น ข่อยเฮ็ดบ่เป็น เห็นบ่ ดอกน้อยๆก็บ่เอาดอก ขึ้นน่ะ ดอกเห็ดดอกบักใหญ่ เฮ้ย เก็บหม่องใดก็คือกันแหละพี่น้อง ข้อยว่า งามซุหม่อง อวบซุหม่อง เฮ้ย อันนี้เก็บกองไว้ ให้พ่อใหญ่มาเก็บใส่คุ เห็นบ่ เห็นไหม เห็นไหม เฮ้ย เห็นไหมพี่น้อง งามคัก เก็บกองไว้ จั่งบ่เสียเวลา เพราะว่ามันเริ่มมืดมาแล้ว เริ่มอึมครึมอึมครึมมาแล้วนะจ๊ะ ตะเว็นตกดิน บ่าย 2 บ่าย 3 เข้ามาแล้ว พุ้นนะ โอ้ย เบิ่งดอกเห็ดเนี่ย อยากให้เจ้าเบิ่งดอกเห็ดพุ้นนะ ต่อพี่น้อง พ่อใหญ่เอาคุมาให้แล้ว คลิปที่เท่าใดเดี๋ยวเด้อ จำบ่ได้เด้อ พุ้นนะ เฮ้ย งามคักงามแน่ มืดแล้วเห็นบ่ กล้องข่อยเริ่มมืดแล้ว ตะเว็นตกดิน พ่อใหญ่หาเก็บอัน ซุมข่อยเก็บกองไว้ พ่อใหญ่ก็หาเก็บใส่ถังให้ พุ้นน่ะ เฮ้ย ข่อยสิหาเอาแต่ซุมงามๆเด้อบาดนี้ ว่ามันหลาย มันหลาย มันเก็บบ่หมด โอ้ ซุมนี้ก็งามนี่ ดอกน้อยอยู่แต่ว่าหันงาม ฟ้าวแล้ว ฟ้าวแล้ว มืดแล้ว มาแล้ว เอ้ย เห็นบ่ หลาย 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 เห็นนะ ดอกเห็ดนะ เห็นไหม เอ้ย ข่อยบอกให้พ่อใหญ่ว่าไปย่างเบิ่งเห็ดดูเฒ่าว่าซั่น ให้ลาวไปสะออนเห็ด แล้วว่าไปพร้อมกัน เห็นไหม เป็นจีเป็นจีอยู่พี่น้องเอ้ย เป็นไอ้ปุ่มเป็นโงนอยู่พี่น้องเอ้ย เห็นไหม คุณนะ มันขาวซื่อๆเด้ มันบ่ได้เป็นราเด้อันนี้ ดอกบักใหญ่ คุณนะ คุณนะ เออ
This is kantarell.
แหน่
This one.
อ๋อ อุ้ย หักหมดละ ฟางหัวหามันเถอะ เฮ้ย นี่หยังก็สิคักแน่แท้เนาะพี่น้อง มาอีกได้บ่เนาะ มื้ออื่น ยังไงสิพามาบ่เนาะ พุ้นนะ เฮ้ย เป็นปุ่มเป็นโงน พุ้นนะ พุ้นนะ เฮ้ย ได้อีกแล้วหนึ่งครุเนาะจ้ะ พี่น้อง หาเปลี่ยนกุบัดนี้ นะพี่น้องเอ้ย งามคักงามแน่ พุ้นนะ บ่ได้เป็นราเด้ มันขาวซื่อๆเด้อจ้ะ คันเป็นราข่อยก็บ่เอาเด้ อันนี้มันขาวซื่อๆ ใต้ขามันสิเป็นสีขาวนะจ๊ะ ก็คุนำพ่อใหญ่มาใส่กัน โอ้ย มา สตู สตูได้เนี่ย เห็นไหม พุ้นนะ เห็นว่าดอกเห็ด พุ้นนะ ว้าว หาดอกนี้ก่อน โอ้โห jättestor เลยเนี่ย Full. พุ้นนะพี่น้อง เบิ่งเนี่ย โอ้ย อันนี้เป็นราแล้ว อันนี้เป็นราแล้วบ่เอา พ่อใหญ่ว่าถังมึงไปใส่ไปเถอะ โอ้ย มันเต็มแล้ว อันนี้เห็ดอีหยังเนาะนี่เนาะ ข้อยบ่ฮู้จักดอกนี่ เดี๋ยวเด้อ พุ่นนะพี่น้อง ดอกเป็นไง อ่ะ สิไปใส่มาเอา เช็ค
โอเค
อ๋อ อ๋อ อุ้ย มันหิมะแม่พี่น้อง มันก็ได้เต็มไว้แม่ แต่ละถัง แต่ละถัง มีแต่ดอกงามๆเลย ใหญ่ๆงามๆ หมุนเอาจุ่มนี่กัน นี่ เห็นบ่ โอ้ย ดาริ่ง พี่ เต็ม พี่นะ อุ้ย หลายคักหลายเนี่ย พี่นะ พี่นะ เฮ้ย พี่นะ เต็มเลย มีแต่อันเดียวพี่น้องเอ้ย พี่นะ เฮ้ย เก็บกองไว้กัน เดี๋ยวหาเหล่เหลี่ยมกัน เฮ้ย พ่อใหญ่ไปหาถุงมาให้ใส่แน่ๆเลย เฮ้ย ไปค้นกระเป๋า เอาขวดกาแฟออกแน่ๆเลยพี่น้อง เพิ่นน่ะ เพิ่นเจ้าเบิ่งติล่ะ เฮ้ย เดี๋ยวเขาจะถ่ายรูปกัน เฮ้ย โอ้ย หลาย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  นี่นะ Have plastic bag ไหม over there? Plastic bag have ไหม Plastic bag in your bag อะ Yeah, but here they are big อะ โอ้ย พ่อใหญ่ชวนเมียอีกแล้ว พ่อใหญ่ว่าหลายรอบแล้ว เต็มหมดแล้ว บ่มีแนวใส่แล้ว พ่อใหญ่ชวนเมียแล้วพี่น้องเอ้ย เห็นนะ เห็นบ่ Give up แล้ว give up แล้ว ว่าซั่นพ่อใหญ่ว่า ตายแล้ว โอ้ย เก็บเห็ดบ่ทันได้เคิ่งป่าอยู่พี่น้อง คนเก็บก็อยากเก็บนะพี่น้องเนาะ Yeah, can I pick here? Finish, then we go. Because here big. I wanna pick them.
หม่องนี้มันดอกใหญ่ดอกงามพี่น้อง สิปล่อยถิ่มก็เสียดายพี่น้องเอ้ย มื้ออื่นเขาเจ้าล่าสัตว์ อันนั้นก็สิชวนพ่อใหญ่มาอีกอยู่ พุ้นน่ะ เห็นบ่ เฮ้ย เห็นบ่ แต่ดอกใหญ่ๆ งามๆ <laughs> นะ พี่น้องเอ้ย พ่อใหญ่ว่ามึงสิเอาใส่ไส ว่าซั่น ก็หาวิธีบ่ทันได้อยู่ พุ้นน่ะ มึงเจ้าเบิ่ง เห็นบ่ นี่งามงามงาม พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เฮ้ย เก็บกองไว้ก็หลายแล้ว หาวิธีเอาแนวใส่ก่อนบัดนี้ เอาหยังเนาะใส่บัดนี้เนาะ พุ้นน่ะ เดี๋ยวเด้อ